สวัสดีครับ สวัสดี FC ทุกท่านนะครับผม สวัสดีช่วงดึกนะครับ ตอนนี้ก็3 ทุ่มกว่าแล้วนะครับกำลังจะ4 ทุ่มนะครับ เดี๋ยวพาเดินดูบรรยากาศ ที่หน้าลานองค์ปู่นะครับ เดินสำรวจ ดูบรรยากาศความสวยงามขององค์ปู่นะครับ ยามค่ำคืนนะครับ ฝนตกทั้งวันนะครับวันนี้ดูความเรียบร้อยเนาะก็น่าจะเป็นอีกหนึ่งคืนนะครับ ที่เอ็มหลังจะอยู่ที่นี่นะครับสำหรับอาทิตย์นี้สำหรับพรุ่งนี้ก็จะเดินทางกลับ ที่ตั้งหน่วยนะครับ ช่วงบ่ายๆนะครับ ช่วงเที่ยงหรือบ่ายๆนี่นะครับเป็นบรรยากาศสดๆนะครับ สดๆที่ หน้าลานองค์ปู่ปาริจิตนะครับ ยามค่ำคืน พี่หนึ่งก็อยู่ในบ้านนะครับ พี่หนึ่งบรรยากาศสวยๆนะครับลานองค์ปู่ปาริจิตนาคราชเสียงกบเสียงเขียดก็จะดังหน่อยครับบรรยากาศแบบธรรมชาตินะเพราะว่าฝนตกทั้งวันนะครับจะเป็นเส้นหน้าถนนก็จะมืดหน่อยนะครับ มืดเนี่ยมองไปทางนู้นเป็นสวนยางนะครับ ตรงข้ามก็จะเห็นไฟหน่อยริบหรี่ส่วนองค์ปู่ก็จะสว่างหน่อยนะครับ ตรงองค์ปู่ว่ามีโซลาร์เซลล์เยอะรอบเลยนะครับรอบๆองค์ปู่หลายจุดบรรยากาศสดๆนะครับ สดๆเรียวๆที่นาลุงพลป้าแตนนะครับ อากาศค่อนข้างเย็นนะครับค่อนข้างที่จะเย็นครับวันนี้เพราะว่าด้วยสภาพอากาศ ฟ้าฝนนะครับ พายุเข้านะครับ พายุเข้า ก็จะประมาณนี้นะครับ บรรยากาศหน้าลานปูนะครับ ธรรมชาติมากนะครับ ฟังเสียง FC ที่อยู่ต่างประเทศเนี่ยคิดถึงบ้านแน่นอนนะครับ บรรยากาศหลังฝนตกนะครับ พาเดินดูรอบๆนะครับ ศาลพระพรหม คืนนี้ก็น่าจะ ตกอีกนะครับ ดูนะครับ ไม่มีดาวเลย อันนี้คือเอ็มแพนขึ้นด้านบนนะครับนี่เป็นองค์ปู่แล้วแพนขึ้นด้านบน ไม่มีดาวเลยนะครับ อากาศก็น่าจะตก อีกแน่นอนนะครับ ยุงก็ไล่หลายครับพี่น้อง เป็นด้านหลังองค์ปู่นะครับ สวยงามนะครับอากาศยามค่ำคืน ก็จะต่างจากตอนกลางวันนะครับ ก็จะมีแสงไฟเพิ่มขึ้นมา ชุบเราก็ เข้าบ้านนะครับ เข้าบ้านพักผ่อน เรียบร้อยนะครับ ช่วงดึก ดึกดึกดื่นดื่นนะครับ ถ่ายให้ดูบรรยากาศ ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe นะครับผมเป็นกำลังใจให้กับยูทูบเบอร์ทุกๆช่องนะครับ ที่อยู่กับลุงพลป้าแตนนะครับ เพื่อเป็นกำลังใจนะครับ คนละ1ไลค์1คอมเมนต์นะครับ นี่พี่เหน่งก็ น่าจะเข้า บ้านพักละ เมื่อกี้อยู่ที่ร้านนะครับ มาแพนให้ดูบรรยากาศสดๆเลยนะครับ รอบลานองค์ปู่ นี่นะครับ บรรยากาศก็ประมาณนี้นะครับ ฝาก เป็นกำลังใจให้ด้วยนะครับผมพรุ่งนี้ เจอกันนะครับตอนเช้าเดี๋ยวถ้ามีอะไรดึกๆดื่นๆมีอะไรคืบหน้า เดี๋ยวมาเจอกันแน่นอนครับเอ็มก็จะอยู่บริเวณด้านหน้า องค์ปู่นี่นะครับ แต่เรื่องของที่นอนไม่ขอแจ้งพิกัดนะครับ การพักแรม การนอนนะครับ ขอปิดเป็นความลับนะครับ เป็นว5นะครับ โอเคนะครับ คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ขอบคุณทุกท่านนะครับผมที่เข้ามารับชมรับฟังนะครับ มีความสุขมากๆนะครับ สวัสดีครับ